ดาราหนุ่มแฮปปี้ได้เป็นคุณพ่อ เหนื่อยมากแต่ไม่คิดจะจ้างพี่เลี้ยง หากย้อนไปช่วงต้นยุค 90 เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักชื่อและได้ดูผลงานของเขาผ่านตามาแน่นอนสำหรับต๊ะบอยสเก๊าท์วันเวลาผ่านไปตอนนี้เจ้าตัวอายุ 50 ปี และกลายเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งแล้ว หลังแต่งงานกับภรรยาคนสวยอย่างบุ๋มมินตยา ล่าสุดได้เจอคุณพ่อลูกหนึ่ง ก็ไม่พลาดจ่อไมค์อัปเดตชีวิต เจ้าตัวบอกว่าตั้งแต่มีลูกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพร้อมรับสถานการณ์ทุกอย่าง มองว่าการมีลูกคือการสร้างสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับชีวิตของเรา ลูกทำให้รู้ถึงคุณค่าคำว่าพ่อแม่ใหญ่มาก คุณพ่อตายังบอกด้วยว่าตั้งแต่มีลูกก็เลี้ยงเองกับภรรยามาตลอด ไม่จ้างพี่เลี้ยงมองว่าไม่อยากเอาของมีค่านี้ไปอยู่ในความรับผิดชอบของคนอื่น ถึงจะเหนื่อยมากๆ แต่ก็มีความสุขมากเช่นกัน และบอกด้วยว่าอยากจะมีเพิ่มอีกสักคน แต่คงต้องดูสถานการณ์และวางแผนก่อน ซึ่งตอนนี้ลูกสาววัย 3 ขวบยังทานนมแม่อยู่ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertaintinie.com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ